สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซอกุ้งคน Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของน้องดำดับค่ะไม่ขอซอกุ้งช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะ
ซ่องยังก่อน
ฮะ
ซ่องยังก่อน
ซอกุ้งเราคน Official นะคะ เป็นยัง ฮะ ถามซ้ำนี้นะ ประกาศถามเนาะ
ฟังบทชัดเนาะ
อ๋อซอกุ้งเราคน Official นะคะ ช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบกันนะคะ
ช่องเราถ่ายแต่คอนวอยนะคะ
ช่องเราถ่ายคอนวอยค่ะ เพราะว่ามีผัวเป็นคอนวอยนะคะพี่น้อง ก็ไม่ได้แคร์เรื่องจริงนะอันนี้ไม่ใช่ผัวหนูนะคะพี่น้องอันที่เห็นนี่คืออ้ายนะคะอ้าย
นี่ของพี่เดี่ยวบ่ พี่โน้ตโทรศัพท์เครื่องนึงน้ำเจ้าของเตี่ย วางอยู่นั่นบ่
ก็หาดู
เอิดหาบ่พอเอิด
น้ำข่อยนี่นะกินโลด
เมื่อกี้ขึ้นนั่งอยู่นี่สิเด็ก
อยากบังกล้องเจ้าของต้องสู้ อยากไปยังมาอยากบังกล้องเจ้าของต้องสู้
แม่พาจะไปล้างมือหน่อย มาไปเอากระดาษเปียกยวนเต้นพ่อจูน่ะเสร็จไปลูกไป
เห็นไป ก็หาไป หลับไป อยู่นั่นไปบอ จ้าเรามาดูฝั่งนี้ เอา
ค่ะ มันบ่หายดอก
มาอยู่นี่ล่ะ
แล้วทำมันบ่อยู่นี่มันสิอยู่ไสซั่นเด้
ซ้ำกับเครื่องกันคอยแต่หาเครื่องไง โทรศัพท์หาเครื่องเนาะ อีก3เครื่องอยู่ข้างรถนี่อีก2เครื่องอยู่รถคันนั้นไหม
กาแฟกำลังสิมาฮอดพอดีเลยบ่ย่านเพิ่นโทรมาบอกกาแฟฮอดแล้วซั่นเด้เลยลุกมาเบิ่ง เนี่ยของแท้ไปรับกาแฟให้หน่อยจ่ายแล้ว
ฝั่งไหนเขาเข้าฝั่งไหน
เดี๋ยวบอกเขาก่อนฮัลโหลค่ะ
เข้าฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ข้างตรงฝั่งนี้
ฮัลโหลค่ะ ส่งหลังเวทีเลยค่ะ พ่อรักชาติพ่อ
ลำโพงไหน
ฝั่งร้าน
มีแล้ว
ร้านอายุดีแล้วค่ะ
เขามาฟังไหน
ค่ะค่ะใช่ค่ะเดินเข้ามาหลังเวที พี่ไปรับเข้าไปจ่ายแล้ว
เขามาฟังไหน
นี่หลังเขามาฟังนี่ ได้ง่ายไรเขาไปรับ
มักบ่เรื่องยังไงเรื่องยังไง มักบ่เรื่องยังไง มันน่าจะมีโบเนาะ มาไหม โบมันไปใส่มันจะมีสายเส้นหนึ่งเป็นโบ แมนบอ
อันนี้
เออว่าไหม
อันนี้ก็จะไปโบอยู่ในโบท็อกเนี่ย
สายเส้นหนึ่ง
จะไปโบท็อกอยู่
30,000ยุบแป๊บเลยเอก หวานจ้ะ
ไม่ ชุดจะซี่หลังแต่มันไม่ถูกแล้วโบนี่เล็ก
เอาไว้ ยิ้มแห้งดี
ยิ้ม
เดี๋ยวบอก ติดเสือเลย
โบโทริซึม
โอเคค่ะน้องจะไป check sound นะคะ
พอจีตาแล้ว ลงมาล่ำบอก
เออ อันที่18เดือนนะ
นี่ค่ะอันน้องไป check sound นะคะ แล้วเบิ้งอันไอายปัญหานะคะ
ต้องเป็นตาเด็กคนอยู่ดิ
เดี๋ยวพี่นาไป หา จังหวะตอนมันสิมีว่างบ่ พี่นาบ่ว่างเท่เลย
แต่จอบ่มือรู้
เออขามือรุ่นนั่นแหละจอบ
ตรงนี้ล่ะ
มันตรงนี้แหละเนาะอันใดอันหนึ่ง
เอาเงินมาหน่อยเฮ็ดกันเลยตัว 15ลงหม่องเล็ก อุดรต้องอุดรพระเอก เจ้าไปนั่งเก็บบัตรเอาเด้อผมสิลงให้เด้อ เด้อ
ฮะ
เจ้าไปนั่งเก็บบัตรเอาเด้อ
เอา โอ้ยหนีซื่อๆกับเปลี่ยนเนาะ
เอาโทรศัพท์เขาอยู่นี่แม่
มาใหม่พี่น้องมาใหม่เบิ่งใหม่
เอาไปตั้งครับ
อืม
นู่นไปถ่ายเอายังกี้นู่น
พวกผู้พูดแรงกี้
นี่อยู่กล้องหนึ่งไหม ด่างพยาบาลเต็มจอของอันนี้หนึ่ง
ก่อนสิ
ด่างพยาบาลเต็มจอของอันนี้หนึ่งไหม เอาหนังเคยเห็นหนังที่แบบว่า หนัง เรียกว่าหนังยัง ที่แบบว่าถ่ายแบบ <laughs> เบื้องหลังเบื้องลึกที่มันลึกลึกไปเลยนะ ลึกไปเลยนะ
เอา
กินแล้วค่ะ กินเลย
2,500 ไม่หน่อย 2,500
2,500
เออแต่กาแฟที่มันทำมาจากบาท
2,500
คนนับใจอยู่
ไม่พี่ ไม่
เอามาดิเอามาดิเอามากูบอกเอา
ไอ้ทีมันเทศแบบนี้ล่ะเดี๋ยวมันเครียดไม่
ไอทีเอาเนี้ยเอาลองจับมาดูนี้
ไม่ได้
มันจะให้ไข่ โอ้ยค่ากาแฟเสื้อ
ได้
ไอคิวไปใส่หนอ
ไอทีบอกป่านไอคิวไอคิวมาดูนี่หน่อย
ไอคิวมาดูนี่หน่อยลูกไม่เอา
ไอคิวมาดูนี่หน่อยแล้ว
ไม่เอาเด้อห้ามเอายศ
มาดูนี่หน่อย
ห้ามเอา
นี่แม่หน่อยจะเอาอะไรให้ดู
จะเอาอะไรให้ดูมา
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาแก้วหัวของแจก
ขอโทษจะกินเหล่าดองยาเพื่อทุกมือเนี่ย ป้าดแป้งกินกูต้าไหม ป้า กูต้าสองขวด
มึงแค่ถิ่มเดี๋ยวนี้ฝนกำลังสีมา
ป้า กูต้าไหม
ตาสองขวด
เดี๋ยวไก่ขาว
ใส่
เจ้าเอาสมบัติไปลงงูมันไห้แน่ได้บ่
น้ำแดง
จะให้เจ้า จ้าง500ได้บ่
ขันแป้งขาวเนี่ยนี่แหละที่ได้ขายมาบริษัทนี่เฮ็ดมาทัดแล้วรถอ่ะ
อะไร อะไรเขาแบ่งกินราคาเนี่ยคือบริษัทเฮดประธานอีหลี
เออแม่นอีหลี พ่อไปถ่ายให้หน่อยก่อนได้ไหมพ่อ
โอ้ยพ่อปวดขาหลายโอ้ย
น้ำแดง
รับจ้างถ่ายคลิปนะคะ
รับจ้างถ่ายคลิป
บัวยัน ให้เว้ย
น้ำพึ่งแตกพอดี
เนี่ย
น้ำพึ่งแตกพอดีคนเราใช่
กุญแจรถน้ำไผ่
จะพาเอาดังเด้อหน้าเจ้าของอยู่ด้วยเด้อ
กุญแจรถ
สวยอย่างนี้
เดี๋ยวจะต้องห่าง
ไปก็ต้องมาหากินอีกมันเดี๋ยวจะ พี่น้องเอาของมาของมา พยศ อันนี้ให้ผมเล่ามา
กีฬาไปอยู่หน้าเวทีหรอบ่ วิ่งเลย
เอา
ไม่ได้จ้ะ
อีกนะ เออ
พี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว
โอเคครบแล้วนะคะ
สู่ให้ได้
บ๊ายบาย
จับจองมองหามองนั่งมองเหมาะต่อสายตาของพี่น้อง
โอ้
คลิปข่อยก็เลี้ยวโพดโอเค 3-4 นาทีแล้วค่ะ